ฉันเล่าไปแล้วทำไมน,นะนวโรนเนาะนวโรดูอยู่อ่ะแล้วอยู่แก่กันเนาะเล่าเลย <c oughs> จริงๆเรื่องเล่าอ,ะอ,าอ,อ,อ่ะ <c oughs> น่ากลัวนะคือแบบตื่นเต้นเลยน้องโรนเนาะรู้สึกไงเรื่องเล่าอ่่ะะอจเลาาไถ้ายากฟังเรื่องอะไรก่อนเรื่องที่น่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุดหรอ เรื่องที่น่าที่สุดนะอ๋ออยากฟังเรื่องที่พี่บอนอนกับพี่ยิน,นจริงๆอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยอ่ะสองหมื่น 20, คนเล่าให้ฟังเลยจริงจริงจะเล่าให้ฟังเลยอะ่ะจริงจริงสองหมื่นคนมามาเริ่มมามาเดี๋ยวบอให้ฟังมานอนฟังเร็วพี่ยินแต่ต้องบอให้สองหมื่นไลก่อนนะถึงจะให้ให้ให้ไลค์ให้ฟังถึงไหม ตอนนี้อ๋อตอนนี้หมื่นสามไทุกคนถ้าได้ยินแล้วก็รีบๆเข้ามา,าดิอะไรพูดๆรีบๆเข้ามาสิครับเข้ามาครับเร็วทุกคนตอนนี้เฮ้หยหมื่นสามแล้ววะแก,กเคบ้าไปแล้วๆๆๆอ่ะ,อะเกินก่อนก็นได้ <c oughs> เกินเนี่ยเกินแล้วนะเนี่ยเกินราคาเนี่ย ไม่ไม่เน็ตบอลแล้วอันนั้นละใช่พี่โซคิดถึงอ่ะไม่เจอพี่โซเลยเนาะวันนี้ได้เจอพี่โซปัไม่นะไม่เจอไม่เจอพี่โซเลยอ่ะไม่เจอพี่โซหลายวันแล้วเนี่ยอยากเจอพี่โซอ่ะคิดถึงพี่โซมากยินเขาบอกขอหมื่นห้าได้ไหม หมื่นห้าเลยไหมเขาต่อรองจากสองหมื่นพี่ให้ผมก็ให้อะวอว่างี้หมื่นห้าได้ครับผมก็อยากรู้ันว่าพี่จะเล่าอะไรเล่าโมเมนต์ไงที่วอเคยได้ให้พี่ฟังอะเอ้ยวอหรือยินนะเหมือนกันนะมันเหมือนกันแล้วแหละเพราะว่าคือคนคนเดียวกันอะไม่ต้องเล่าแล้วไม่ฉันจะมาฟังก็คือว่าในบทมันเป็นเอาเด็ดค้างอะเรื่องที่น่ากลัวเรื่องน่ากลัวเหรอเชื่อไหมวันนั้นอะ เเรื่องน่ากลัวก่อนคือวันนั้นอ่ะเข้าไปห้องน้ำอ่ะเรากำลังแบบจะล้างมือเว้ยแล้วส่องกระจกแก้ตกใจมากทำไมกลัวตัวเองอ่ะอ่ะ,อะหนึ่งเรื่องจบไปละจบแล้วบายบายทุกคนเจอกนพรุ่งนี้จอรอะ <Okay. S 1> <laughs> ไรนะมาไอ้ก็คือว่าจะเล่าอุ๊ยแก้มหมื่นห้าเลยก็คือจะเล่ามวมนให้ฟังอันนี้คือเราฟังมาจากตัวน้องๆเลยนะคือวันนั้นอ่ะเขานอน,อนด้วยกันสองคนบนเตียงก็จะมีหมอนมีผ้าห่ม มีเสือนอนเกงนอนเอ๊ะเพื่ออะไรอะ่ะลงดีเทลเหรอก็คือว่าอ่ะไม่แกงแล้วไม่แกงแล้ว <c oughs> คือประมาณแบบช่วงกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเช้านะที่ที่น้องเล่าให้ฟังอ่ะเออเป็น,เป,นเป็นน้องวอลเล่าให้ฟังฟีลประมาณแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่วอลเขาจะลุกไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วทีเนี้ย วออะก็คือแบบลุกไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะยินนอนกอดอยู่แกอันนี้นนแบบงงมากอ,มอ,อ,าอ่ะเรื่องจริงมหยินจริงจริง,งเติมสีเติมกินอ่ะหาเขาหาว่าฉันเติมคือเขาเขิดแหละอานจริงคือจริงๆริง,รงะยินนางละมือแล้วแบบไปเกาะพี่วอแล้วพี่วอจะลุกเข้าไปเข้าง้าแล้วนางอ่ะก็ลุกไม่ได้ พี่วอเขาก็เลยแบบขยับตัวนิดนึงหยินม,มันก็เลยสะดุ้งตื่นอะไรอย่างงี้จริงๆฉันบอกให้หยุดมันไม่หยุดแกคนดูบอ,อกโขวาร้งานเรือว่าอะไรอ่ะจริงๆคือตอนนี้เขากีกันหมดแล้วนะแฮแท็กมาแฮชแท็กแฮแท็กอะไรแฮแท็กละเมอจิ้นันดับหนึ่งอะไรนะแฮแท็กละเมอจิ้น มันเป็นฟิลเหมือนแบบท้านทุกคนดูซีรีส์อะหน้าไอ้จากที่แบบไอ้จากแบบเออเอ็มวีที่เสดผมมาที่แบบว่าพลิกไปกอดกอดพี่วอลแล้วแบบน้ําตาไหลอ่ะคือเหมือนเงินเป๊ะเลยหน้าพี่วอลเวอร์เวร์เหมือนเงินเป๊ะเลยอแต่ในแต่ชีวิตจริงผมสะดุ้งตื่นเหมือนกันนแบบคือเธอสะดุ้งไงแต่บอวอนางเกงอยู่สะดุ้งแล้วมาเห็นหน้าพี่วอลแบบเออหน้านี้เออหน้าแบบโคตรตลกผมได้อย่างชอบเลยเออให้เห็นปะ อา้าวตอนนี้ขึ้นอันดับหนึหน่งแล้วนะ r a m e อจินออะไปให้สุดครับละเมอจินไปให้สุดอันดับหนึ่งครับล a m e อจิ n n bo ฮะย้ำ r a m e อจิ n นครับ ramerjinn อ,อ,อยากอยากไงอยากเทสดูที่ว่าแฟนคลับบอกอย่าหาทำอะหาทำได้แค่ไหนกันเชียวอุ้ยแกเขาท้าทายอำนาจมืดแล้วนะดอมอะดอมเนี้ยหมอยูหมูยออะไม่ค่อยได้ ให้ทาอะไรมากมายหน่อยขอดูพลังอนกสักรอบดิอะไรนะอะไรนะไม่ค่อยได้ทําอะไรมากมายขอดูพลังหน่อย,อรยครับก่อนซีก่อนซีดีออกพลังมาแค่ไหนก็เต็มตามนั้นนะเฮ้ยแกยังชอบ <c oughs> เขาทาแล้วนะ <c oughs> พ่อทาแล้วนะ #lmergin#lmergin มันคำที่เท่มากอ่ะ l m e อจ i น <c oughs> แล้วพวกอเป็นกิดก็เองนะ <c oughs> <c oughs> ไม่จริงจริงจริงมันคือเรื่องจริงแต่ทีเนี้ยบางครั้งอ่ะ มันคล้ายๆในฟิลที่ MV ที่มันออกไปแต่แค่คนที่ขยับตัวก่อนน่ะคือเป็นหยินแค่นั้นเออตกใจอยู่คนแบบตืน่นตื่นมาแล้วไปกอดเขาอยู่มันจะใครยังไม่ตะด,ดุงเออม <า S 1> ไม่อยู่ๆป <c oughs> ุ๊บเฮ้ยอย่างเงี้ย <c oughs> แต่แต่คือตอนนั้นบอคือแบบเกงอยู่ปะ่ะห <c oughs> น้าแบบหน้าแบบหน้าหน้าก็ยังไม่ตื่นอะ่ะแต่เออแต่ดีนะที่เธอรู้สึกตัวไม่งั้นบอเยียวใส่ที่นอนจริงเราหมือจเออ เป็นแบบฟิลแบบละเมอจ้นเป็นโซฟาแห่งโมเมนต์นะโซฟาแห่งโมเมนต์โซฟาโมเมนต์เมนต์ไม่ไหลคนแล้วนะเจอไปหลายคนไอบอลก็โดนเออบอลนะโดนก็โดนบอลนะโดนหรือก็าใรพร้อมพี่โซบอกว่าใจมันสั่งอะไรอุ๊ยคิดถึงพี่โซอีกแล้วอะอยากเจอพี่โซหนนบอกจะมาวันนี้ไม่เห็นมาเลยอายินพูดถึงพี่โซทไมไม่มาวันนี้ไม่ค่อยเจอนานเลยนะพี่โซพี่ผมรู้สึกคิดถึงพี่อีกแล้วอะผิดหวังนะถ้าพี่ไม่มาอ่ะบอพูด ไหนบอกพี่จะมาวันเนี้ยครับเออไม่เห็นพี่มาเลยเออผมก็รอตั้งนานพี่่อยผมรอนานมากเลยเออพี่โซจริงๆ,ๆไม่ได้นะแกงน้องแล้วบอกว่าจะมาวันนี้โอโอ,โ,อโทษๆเจ็บจมูกพี่โซบ,บอกว่าว้าวน่ะก็คนมันหิวนี่ันมันหิวันหิวขอโทษนะครับขอ <laughs> โทษนะครับคนหิว <laughs> อุ้ยพี่โซบอกว่ากูจะปาคลิปแล้วนะใจเย็นก่อนพี่โซดีที่พี่พอฉีเวลาซีรีส์ขอวีมาเยอะๆนะคะหนูจะขอวีมา์เยอะต้องต้องใช้คำว่าพิเศษแล้วนะพิเศษพิเศษใส่ผักเดี๋ยวจะมีคนทักพักน<ฮ>้า <5 S 1> เออเธอพูดดี <5 S 1> มันจะมีซีซันซีซันสามก่อนเป็นกลักล่ละกลักรุ่นพ่อกุลักรุ่นพ่อซีซันสี่อะไรนะวอ กลักรุ่นปู่อ่ะซีซันสุดท้ายอ๋อลุงก่อนเออกลักรุ่นลุงแล้วก็มากอลักรุ่นปู่เป็นซีซันสุดท้ายคือเราอ่ะจะทามีมีภาคกด้วยเป็นอะไรกลักลงศพเลยก็คือตอนตายแล้วหรอก็คือเราจะทําแบบกอลักระยาวไปเลยจนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนกว่าดองจะแก่อ่ะเออคือเราจะไม่ให้สองคนเนี้ยแยกจากกันเลยอ่ะจริงกอลักรุ่นพ่อเห้เขาทำกันได้เลยกอลักรุ่นพ่อวัตสาน เขาบอกว่าท้าจริงเหรออ่ะเม้นก่อนเข้านอนเขาถามว่าไม่เจอหน้ากันเลยอ่ะพูดเม่นก่อนเข้านอนรายการนี้ก็เหมือนจะบอกว่าจะมาบอกว่าจะมาแต่ไม่มาแต่ก็ไม่มาไม่รู้ว่อมไม่เป็นไรหลอกก็เข้าใจแล้วอ่ะพูดพูดถึงเม่นก่อนเข้านอนบอกว่าจะมาผมก็นั่งรอเฮ้ยป่อยใฮโลออ่ะไม่มีไม่มีใครขอหนึ่งขอหนึ่งท่อนตอนนี้บอกอะไรก็พี่บอกให้ผมรอผมรอนานมากเลยหรือปะ ก็คนมันฮิวนี่ขอโทษนะครับก็คนมันฮิวนี่กูบอกแล้วไงเอออุ้ยกูบอกแล้วไงอ๋อซีพี่เหนืออุ้โกรธหรอแกวัชร์วัชร์วแกงแกงเขาบอกว่าแกงหม้อใหญ่มากใช่อยากให้กินกันทางตำบลหมู่บ้านไปเลยก็ควมันฮิวนี่ควมันฮี่มันฮิวนี่เขาบอกว่าวันนี้ใส่เสื้อคู่หรอ ไม่มันเป็นสีเดียวกันจริงๆแล้วอะเอาป่ะก็คือว่าอ่ะตามนั้นแหละเล่าไปแล้วอะเร็วจังวะก็ขอนึงลิงโทนที่เธอชอบอ่ะเอายินก่อนหนึ่งลิงโทนที่ชอบ <Okay. S 2> ที่ไม่ใช่ตัวเองกอโทษนะครับทุงคนมันฮิยวนี่ <c oughs> <c oughs> อ่ะหนึ่งลิงโทนโทษน,นึ่ก็บอกหรือไงไม่โกหรอก แกพี่เหนือเหรอพี่เหนือตอนนี้อ่านบทอยู่แกแบบพวกแบบไหนลองเปิดดิไหนลองเปิดพี่เหนือทําะไรอ่ะพี่เหนืออ่านบทอย่าใส่ไยน้องเล่าเรื่องโทศรศัพท์อ่ะโทศรศัพท์อ่ะเขาถามว่าไปเปลี่ยนแบบมาเป็นไงบ้างไม่ได้ลองไลฟ์เลยครับเขาบอกเดี๋ยวไว้แบบพี่ยินบ้างเดี๋ยวพี่ยินจะลองไลฟ์นะฮะช่วงนี้ตอนนี้ติด พ่อวีพี่วอลติดเทรนด์อยู่ค่ะไม่เอาเดี๋ยวคำว่าคำว่าอะไรโมเมนต์จิน้นไม่ให้ละเมอร์จินอ๋อละเมอร์จินอาญาอีกทีหนึ่งแฮชแท็กละเมอร์จินครับอืมเท่านั้นวอลละเมอร์อรอจินมาเร็วแฮชแท็กละเมอร์จินนะครับอืมอย่าลืม<ย>แกท้าทายอำนาจมืดหรอพลังอ่ะ ยอมมากคือแบบอะไรอ่ะละเมอชินอ่ะบน,นนนบนโดนีนโดนน่โดนยังไงบอลอโดนนนโดใครใครเป็นคนบอลโดนครัผมแบบั๊าอันเดียวกันเลยไม่คือ คือยังไงนะเอาใหม่คือผมด้วยความเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ชอบห้ทำอะไรแล้วแบบว่าเราคนจะไม่อยากนอนคนที่มันมูนมากแล้วผมหนาวไงก็จะแบบว่าเอาปลายผ้ามาห่มเหมือนมอนโดนละเมอแล้วมันเห็นมันเอาผ้ามาห่มให้แล้วจับไปแล้วก็นอนละเมอจิ้นสองไม่คือแบบอุ่นนะเอาผ้ามาห่มแล้วก็จับขาไปเลยเออยอมนะยอมนะงงเออแต่ละคนเบอร์เขาบอกว่าละเมอจิ้นติดเทแล้วนะ แกหาทำปะผมเห็นดูอันดับเก้าเขาบอกว่าถ้าติดเทนอันดับหนึ่งเออจริงเหรอขึ้นแล้วเหรออันดีไหนดูดิอันดับแปดละละเมือชินบอหาทำนะคะต่อไปก็เตียงแห่งโมเมนต์ผมผลองขออันดับหนึ่งก่อนตอนนี้ยังไม่อยากพูดเยอะแกอันดับเจ็ดแล้วอ่ะละเมือชินอ่ะติดอันดับแล้วนะโอ้อหาทำเนาะเอาจริงแบบอันดับหนึ่งเราค่อยว่ากันเฮ้ยสูตรพ่อท้าทายนะอำนาจ ขอทดสออำนาจไปไม่ได้ใช่นานแล้วเส้นหน้าธรรมดาอำนาจ,จเจริญหนึง่งเราเรื่องนั่งตักบนรถจริงๆคือฉันเป็นคนขับแล้วฉันไม่รู้ว่าแบบเขานั่งตักกันยังไงคือนั่งตักกันยังไงนั่งตักกันเหรอตอนที่พี่ขับรถ่ะไม่นั่งซ้อนกันเลยก็ซ้อนก็คือการนั่งตักนั่นแหละจริงฟิลแฟนอะเนาะพ่ออย่าถารอุ้ย พี่โซบอกว่าอันเดบอันดับหนึ่งแล้วหอมแก้มให้ดูหน่อยปั่นอยู่หุ้ยจริงๆอ่ะพี่โซอ่ะอยากให้พี่โซมากองถ่ายเนาะวันเนี้ยเสียดายว่ะพี่โซมากองถ่ายผมยังไงจ๊บโชเลยล้วพี่โซมากองถ่ายจริงถ้าพี่โซมากองถ่ายนี่จ๊บแก้มบัวชแล้วนะเออแต่พี่โซไม่มาติดที่พี่โซไม่มาไงไม่งั้นจริงแล้วพี่โซบอกว่าจะมาไม่มาไลสดไลสดวัซันวัซันอันดับหนึ่ง พอหอมแก้มไม่ได้จริงๆถ้าถ้าพี่โซมาคือแบบโชว์แล้วแต่วันนี้พี่โซไม่มาพี่โซบอกว่าท่านดับหนึ่งจะให้แบบยินกับบอจุบกันแต่พี่โซไม่มาเอาผู้สียดายยังไงยังไงเสียดายวันนี้มากนึกว่าจะมาอืแต่ไม่มา <c oughs> พี่จะบอกเกลียดเรื่องถูกละว, <c oughs> <c oughs> <อ> <c oughs> วะซันอันดับหนึ่งแกตอนนี้ขึ้นจริงๆรหรอ ตอนนี้ขึ้น,น,ะะนอันดับเลยวนะยินอันดับอะไรนะดูดิลวละเมอจีนอนะแฮนแทกอะไม่เห็นง่ายหรอกอันดับ5เฮ้ยแกเป็นไงไปทาเขาว่าอันดับ4แล้วพ่อเขาบอก4ใช่ละเมอจีน <S <S> สุด ผมยังผมจะยังไม่ชมครับตอนนี้ได้แค่ย,ยิม้มได้แค่ย,ยิ้มมุมปากยังไงยังไงตอนนี้ยังไม่ชมครับได้แค่ย,ยิ้มมุมปากมผมยังเชื่อว่าพลังของรอบนี้ไปได้สุดกว่านี้เฮ้ยแต่ก็ไปให้สุดแหละขอบฟ้านะที่แฮชแท็กลาเมอร์จินเออแกเขาบอกที่สามแล้วจริงปะจริงห่ะดูด <c oughs> ิเออที่สามเลยโอ้โหจริงอันนี้คือมันคือเรื่องจริงนะแกที่แบบ บอนางเล่าให้ฟังเรื่องที่แบบว่ายินนางละมือไงแล้วแบบมากอดไว้แบบฟิลแบบไม่ให้เธอไปอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นก่อนปล่อยเอ็มวีไงแต่ว่าเราอาจจะเห็นเอ็มวีมาแต่เราเห็นเอ็มวีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วไงดึภาพไปแล้วจนมาเห็นเอ็มวีอีกรอบแล้วเอยเออวะมันเหมือนเป๊ะเลยเหมือนเลยแล้วบอทําหน้าแบบอย่างเงี้ยบอบอกแบบนางตกใจอ่ะเออฟิลแบบตกใจอ่ะแกอะไรเขาเนี่จริงๆสามารถยินแอบ แอบแบบแอบ,บสร้างบบมีใจเออ,อยอบสร้าง,างโมเมนต์พี่ไ่สร้างผมเอาเนียนๆหน่อยไว้ตอนนอนแรงอ่ะละเมอจินจริงละเมอจิ้นพ่อเล่นผิดดอมแล้วนะเขาบอกว่าตอนนี้ที่หนึ่งแล้วนะหาทำนะพ่อทอมดอมนี้บ้าจีเดอ้อ <c oughs> ไม่ชมว่ากันเนี่ยจังซ่านยังไม่ชมว่าซ่านว่าซ่านยังไม่ชมว่าซ่านยอมมากพี่บอตอนนั้นเขาถามว่าหน้าตาคือตกใจประมาณไหนตอนที่ยินกอดรู้สึกยังไงแบบสะดุ้งคุณก็เห็นตาแบบยังไม่เปิดป่ะตอนที่มันแบบจะไปห้องน้ำอ่ะแล้วตายังไม่เปิดยังไงยังไงหน้านี้ หนานี้พี่อันพูดเรื่องโทรศัพท์อ๋อแกวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องคือโทรศัพท์พี่ยินไปอยู่กับบอทั้งวันอันเนี้ยไม่ได้สร้างแต่เกิดขึ้นจริงงงทุกคนงงหยิบแล้วไปเฮ้ยคยโทรศัพท์หน่อยี่หยไปเลยหายไปเลยไม่แล้วถืออยู่คนเดียวคลองไว้ตลอดเดินรอบกองเหมือนเขาจะอวดอะ เราว,วิ่งพาพี่แบงวิ่งรอบมหาลาัยเลยอะวันเนี้ยฉันงงอยู่นะเขาเหมือนว่างอะพาพี่แบงวิ่งเลยแล้วพี่แบงก็วิ่งตามกันโอ้ยจริงจริงพี่โซโมเมนโทรศัพท์อะหนูยอมคอนเทนต์นี้เลยอ,อยากกราบเลยโมเมนโทรศัพท์อะฟา <laughs> เออฟา,ฟาบอกว่าฟาโทรศัพท์ก็ให้ก็ให้กันก็จินกูด พี่ฝาบอกว่าโทรศัพท์กระจินกันได้ไม่อะไรยังไงผมอยากอ่บอกอะไรหน่อยครับพี่ฝาผมมองคนผิดไปจริงๆแล้วผมพี่ฝาเป็นคนดีครับขอโทษจริงๆไอเลือพี่ฝาเราแก้ปหาว่าพี่ฝาแกล่ะพี่โซบอกว่าฉันอยากไปดูฉันไม่ได้ไปกองไอแกพี่โซก็พี่โซก็ลองติดตามได้ที่ช่องโแกตอนนี้ยี่สิบเคแล้วอ่ะเขา เธอทายกันอะโอยี่สิบเคไม่ใช่เป้าหมายของผมเป้าหมายผมคืออันดับหนึ่งอ่าเธอได้ยินกันแล้วใช่ไหมแกอันดับสองแล้วจริงปะหนึ่งแล้ว <laughs> <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแกอะไรแบบเนี้ยเฮ้ย <laughs> เอาดีๆเอออันดับหนึ่งแล้วอันดับหนึ่งแล้ว <laughs> แกแฉันขอโทษ <laughs> ไม่จไม ไม่แม่แต่เอาจริงๆคือมันคือเรื่องจริงละเมอร์จินอ่ะมันเป็นฟิลแบบที่ที่บอกไปแต่ตอนนี้คืออันดับหนึ่งแล้วหนึ่งแบบหนึ่งจริงๆบ้าันเป็นอันดับหนึ่งที่กำลังงัดกับบี s เอ้าวงัดกับวงบ t s เอเอาแล้วละเมอร์จินเฮ้ยละเมอร์จินนะมาดิครับผมยอมเป็นไงเธอทากันผิดคนแล้วอ่ะยอมอยู่นะวอละเมอร์จิน พี่โซบอกว่าหอมแก้มพี่โซวันหลังพี่โซต้องมาที่กองถ่ายแล้วก็จะได้แบบให้ยินกับบอแบบว่าหอมแก้มกันเข้าใจปะสัญญาแล้วค่ะอ่ะหอมแก้มเอาวอหอมแก้มหน้าจอหน่อยเออเขาหอมแล้วนะพี่บอก <laughs> แกเอาจริงๆเกินไปปะรางวัลรางวัลรางใจไง บอกแล้วพ่อไทเป็นคนจริงหยินเลยต้องโทษยินเลยเพราะยินไม่หยุดมันก็เลยหยุดจริงหนูมาร์คอครีมต้องเข้าพี่แบงค์เดี๋ยวลบกวนหานีด้วยนะอครีมให้กับดอมพ่อวีพี่วอลด้วยนะน้องการน้องการไม่เจอน้องการเลยจริงปะบอกให้มาถ่ายเป็นบทเอ็มอะน้องการเนี่ยเดี๋ยวจะปักบุญนะปักบุญน้องการก่อน ทุกคนคนี้เล่นเป็นเอ็มจริงคนในเล่นเป็นเอ็มนะบอกเลยหอมแก้มเพ่าไหมคะขอบตาดำเพราะปั่นทวิดใดๆคือหันกล้องให้พี่พร้อมหน่อยค่ะพี่พร้อมยินพี่พร้อมอ่านบทหรออ้าวพี่แบงน้องเล่นเกมหรอพร้อมไปอ่านบทมันเล่นอะไร ไม่มันเล่นเกมสอมบี้อ่ะสอมบี้มันไม่ได้อ่ะพ,ออพูดพูดอ่ะตอนนี้พร้อมทำอะไรอยู่พร้อมเล่นเกมอยู่ทุกคนมันมากระเด็นเลยไม่เป็นไรพร้อมไม่อ่านบทเดี๋ยวนี้พี่จะได้เล่นเกม,มใช่ไหมหรอกเออทุกคนนี่คือสภาพพี่เหนือหลังจากที่กลับมาหลับดิหลับ <laughs> แกเอาจิงเป็นงงมากวว่านี้อันดัยหนึ่งแลนวใช่ไหมใช่ฉันง,งงไปหมดแล้วอ่ะจริงเหรอวอลไหนดูหน่อยแกห้าหมื่นสองทวีตเฮ้ยกำลังตกกับ BTS อยู่เฮ้ยผมสองคนแมนใครครับเนี่ยคุณคุณคือใครอ่ะทำไมแบบอันนั้นกันขนาดนั้นอ่ะ การ KPN ปังมากเอาจริง RC ช่องเม้นกับเขานอนจะพูดยามนะไม่ยอมมานะวันนี้ RC กับคิมอะเดี๋ยวก่อนแล้วบอกว่าจะมานะเม้นกับเขานอนอนะ่ะชันละใจหายจะหาทํานะพ่อเขาบอกจะหาทํานะยินไม่ได้แล้วนะ รางวัลให้ไรย,ยินเขาถามรางวัลอยากให้ผมทำอะไรอ่ะพูดอยากให้ผมทำอะไรก็พิมพ์มา,มมาคอมเมนต์มาเออคอมเมนต์มาออมมพี่ว่าอันดับหนึ่งแล้วตามสัญญาพี่ว่าอยากให้เขาทำอะไรให้เขาบอกมาอืมอัอมนดับหนึ่งแล้วทำอะไร,รอ่ะปุกมือให้หน่อยครับไม่ใช่ต้องให้ต้องถามเขาสิคุณอยากให้ผมทำอะไรคุณอยากให้ผมทำอะไรอ่ะก็จ้า คุณกะจ้างผมสิโอ้ยแกเป็นงงมากทุกคนไม่เกินไปบ้านบ้านเนี้ยคือแบบแรงมากอะ่ะฉันงงไปหมดแล้วอะ่ะอุ้ยเขาบอกว่าให้หลอมหูมแมมกูมลีผู้รอบูใช่หลอมหูม หลอมหุมมห้มหลอมหุ้มอ่าทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะได้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่พร้อมต้องไปอ่านบทแล้วเนี่ยเนี่ยพี่พร้อมเครียดมากเลยทุกคนดูดิเครียดปะล่ะเนี่ยฆ่าคนไปหลายคนแล้วพี่พร้อมเครียดมาก <laughs> เสียพี่พร้อมค่ะอ่าเดี๋ยวให้ดูพี่พร้มอมพี่อ่านขอคุยกับในไลน์ได้ ไม่ได้อยากคุยว่าอะไรอะขอขอหนึ่งหัวข้อว่าอยากคุยเกี่ยวกับเฮ้ยเอาจริงๆพี่ผมว่าต้องให้มันไปนั่งคุยที่โต๊ะจริงจริงอะลุกอะปักลุกไปเพราะว่าจะมีคนเสียบโพีอสี่แล้วนะถ้าเธอลุกคือเสียหมาเธอจะลุกหรือเปล่าแกงใช่แกงหม้อใหญ่ พี่เหนือสู้ๆนะเขาไม่ได้หมายถึงว่าแบบเหนือพระรามนะเล่นเกมมาสู้ๆนะ,ะ <laughs> พ่ออย่าลืมสัญญาล่ะเขาบอกว่าขอรูปคู่เป็นรางวัลที่หนึ่งก่อนค่ะพี่อัน๋นไดบงงง้บอสงงแงใช่บอสเด็กมากบอสคือใครอ่ะเราอยู่บอสคือใครยิงปอ บอสคือไงรบอสอ่ะบอลเลยพอในเกมบอลในเกมบอลในเกมรอบอสบอลอะไรอย่เงี้ยเราเล่นเราเล่นแกงทั้งประเทศโอ my God พี่พร้อมสู้ๆอะไปแล้วไปแล้วขอบคุณทุกคนมากละเมอร์จินเดี๋ยวไว้อะเดี๋ยวไว้แบบว่าเราจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ขอบคุณย้อนหลังแล้วกันสำหรับ ฮแท็กละเมอจิน้นอ่าพี่วอส่งท้ายบายบายครับจบจบส่งท้ายหน่อยฮะคุณยินละเมอจินขอบคุณสำหรับแฮชแท็กละเมอจิ้นครับยังคงเชื่อว่าในพลังของบ้านนี้อยู่ครับศรัทธาศรัทธาขอบคุณมากเออทำไกันเนี้ไปแล้วฮะบายบาย